สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีกรมตำรวจ 80 ปีนะครับ เนื้อทองคำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้ผมให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองคำพิมพ์แปดเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ พี่ๆมีอยู่ที่บ้านนะครับ อยากปล่อยเช่านะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ แบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ นี่นะครับ ดูตามรูปในนี้ได้เลยนะครับ บ้านใครมีพระนะครับ เหมือนในรูปนะครับ ในคลิปนี้สามารถติดต่อมาปล่อยเช่าผมได้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำแบบนี้นะครับ เนื้อเงินชุบสามกษัตริย์ พิมพ์แปดเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมให้ดูเป็นแบบนะครับ แบบนะครับว่าใครมีแบบนี้ ผมยินดีรับเช่าแน่นอนนะครับ ให้ราคาดีแน่นอนนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพ ขึ้นอยู่กับ ความนิยม ขึ้นอยู่กับเนื้อ ขึ้นอยู่กับพิมพ์นะครับ สวยๆก็จะราคาแพงหน่อยนะครับ สภาพหย่อนนะครับ ราคาก็ตามสภาพนะครับ นี่นะครับ แบบนี้สวยๆคมๆแบบนี้ก็จะราคาดีหน่อยนะครับ ลุงๆแบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อธรรมดานะครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินชุบสามกษัตริย์ เนื้อทองคำนะครับ ผมยินดีรับเช่าหมดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆมีแบบไหนนะครับ สามารถติดต่อมาปล่อยเช่าผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 097 2299 นะครับ 888 Line ID @mark MARK นะครับ 66 ตัว ยังไงมีเนื้อทองคำเนื้อธรรมดานะครับ ลองทักมาหาผมได้เลยนะครับ